ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาแจกมอด ซี บี อาร์ พันนะครับ ก็เป็นคันที่ผมแบบไปเจอใน YouTube มานะ เป็นแจกในไปเจอใน YouTube แล้วก็ไปแจกในเพจ แล้วผมหาเจ้าของไม่ได้นะ เพราะว่าคันนี้แจกไว้แบบผมลองไปเช็คดูนะ ประมาณเกือบปีได้มั้งคันนี้แจกไว้อะแล้วแบบเพิ่งมาเห็นก็เลยเอามาโมใหม่นะครับ ก็มาดึงชิวใส่สีพวกอะไรประมาณนี้นะ ค่อยๆไล่ค่อยๆไล่ใส่สีไปนะครับ มาต่อกันใหม่นะ เมื่อกี้รถรี โอ้ยไอ้นี่กำลังไอ้นี่เลย ก็จะประมาณนี้เลยนะ แต่ผมว่ามันก็สวยนะ ก็ฝึกฝีมือไปด้วยนะครับ ฝึกทำรถอะไรอย่างงี้ด้วยนะ มีการ์ดแฮนด์ด้วยนะคันนี้ ปั๊มเบรกเป็นแบมโบเอ้ยปั๊มคลัตช์ดิเป็นแมมโบแมมโบอะไรอะโลโก้แดง โลโก้ขาวหรือเปล่าไม่รู้นะ อันนี้ก็จะเป็นปั๊มเบรกอะไรเนี่ย โลโก้แดง ท่ออาคา แล้วก็อะไรกัน ตัวรถลายโชคโอลินหรือเปล่าวะ อะไรเนี่ย มันอ่านว่าอะไรวะ ที ที เอ็กซ์ โอลิน อ๋อ นี่ไง โอลิน ผมก็ไล่ใส่สีด้วยนะ นี่ประมาณนี้เลยนะ ไล่ใส่สีแบบจุดไหนที่มันแบบ เออ มันใส่ได้ก็ใส่สีไปนะ ก็นี่มองจากข้างหลังก็ อุ้ย เทนะ มาลักกักเลยอะ เทเกินนะ เทเกิน เทเกิน อะไรวะเทเกิน โอเค งั้นขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็สามร้อยซับนะเนาะ อยากได้แบบไปถึงพันซับอะเออ แบบอยากได้คนดูเยอะๆอะเออ ก็โอเค ไปแล้ว สวัสดีครับ